أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
วาสั้นนะครับตัววามีปากยื่นปากออกเสียงนะครับลายาวสองยะฮาลิกลำคอส่วนกลางซา นะครับแล้วก็พ่นลมนะตัวฮาลิกตัวซีนพ่นลมด้วยซาสั้นบันหน่วงนะครับบนนูนมีตัชดีดอยู่วาญิบุนนะ นั่นนะครับตัวนูนเป็นสะกดกับตัวลางกระดูกลิ้นนั่นลาลาสั้นลียาวสองตัวซานไปลิ้นเตะที่ไรฟันบนดีนยาวนะครับนาสั้นยะบตรงนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าบนบ้ามีสุกูลก็แสดงว่าสะท้อนเบาก่อนกระสุรอมันตามมันเดิมยะบะคอคอสั้นลูยาสองนาสั้นบีสั้นมายาได้สามแบบนะครับ2 4 5มันจะอินมุนวซินอาสองตาสองฮูสั้นมุลลอนำชื่อกลานำหน้าด้วยกับฟัตฮะและก็ดอมะอ่านเป็นลอนะครับลอยาวนะครับสองฮูสั้นมีนูนตายเจอกับฟ้าอีกฟ้าซ่อนตัวนูนจอตัวฟ้าฟ้าตัวตัวกลางลิ้นตัวฟ้าปลายฟันบนริมฝีปากล่างก็นะครับด้านในเนี่ยด้านในตรงนี้มันเปียกๆแล้วก็ตัวตัวกลางลิ้นเตะกลางปากฟัตลีฮี ลีสั้นฮียาวสองนะครับฮูสั้นวาสั้นคอยตัวคอยอยู่ที่ลำคอส่วนบนนะครับบนยามีสุกุลก่อนแน่เป็นฟ้านุ่มนวลไครอนสระสองเจกับลามีดงบิลากุนะอะไรเข้ากันไม่หน่วงเสียงนะครับมีสองตัวลางกับรอบรอนลาลาสั้นลาหุมบัลกระดูกลิ้นนะครับฮูฮูสั้นนะครับวาสั้นชัดตัวเชนบนลมกระจายลมชารุนสระสองเจกับลามีดงบิลากุนะอะไรเข้ากันไม่หน่วงเสียงนะครับมีสองตัวลางกับรอบชารุนลาลาสั้นนะครับลาหุมซาสั้นยูสั้นซายูตอวะกูตัวตอตั้งหนาตั้งอ้วนนะครับไปลิ้นแต่ที่โกนฟันบนเต้านะบนวาวมีตัชดีอยู่นะครับเน้นนิดหนึ่งเต้าวาวาสั้นกูสองนาสั้นมาสองบาสั้นคี คีสั้นนะครับตัวคออยู่ที่ลำคอส่วนบนลูยาวสองบีสั้น ฮียาวสองนะครับมัสซิลากอซิรอยาวบนวาวมีสุกูลก่อนหน้าไฟฟ้านุ่มนวลนะครับเยามัลมันกระดูกลิ้นนะครับลามกอมารีกีสั้นยาสองกิยามะตากลมเวลาหยุดเหมือนกับฮาใหญ่นะครับอย่ามัดนะครับมัดทุกตากลมเลยนะครับเวลาหยุดจะต้องเหมือนกับฮาใหญ่ วาสั้นนะครับ ลิ้นลานำชื่อของลานำหน้าด้วยกัสรออันเป็นลานะครับลายาสองฮีสั้นมีสองรอสองสุสามาตรงนี้ตั้งซาตั้งซีนพ่นลมทั้งคู่เราไงดีนะครับออกยากนิดนึงสุสามานะครับตัวซีนพ่นลมมาสองวาสองตีสั้นวัลกระตุกลิ้นขึ้นไปแล้วก็ไม่อาร์ตรงนี้รอหนานะครับแล้วก็ตัวอยู่ท้ายเราก็ต้องอาร์เนี่ยกลางลิ้นแตะข้างปากไว้ วัลลอนะชื่อตัวนำหน้าโดยฟะราเป็นลอวัลลอฮูฮูสั้นนะครับบีสั้นมาสองตะตัวอีลำคอส่วนกลางนะครับมาสั้น ลูสองนาสั้นคอสั้นคอบีรตรงนี้เวลาหยุดก็เป็นรอหนานะครับบีรอยู่ได้3แบบ2 4 6มันอาริดิสุกูลตัวสตาร์เป็นสุกูลก็คือให้ตัวร้อนนี่ตายเลยนะครับให้ตัวบ้าไปสะกดกับร้อนเลย นะครับลาสั้นก็เดี๋ยวตัวกอฟอยู่ที่โคนลิ้นนะครับ แล้วก็หนา ตรงนี้สะท้อนบอกว่าสุรอนะครับเพราะบนดานมีสุกูลอยู่นะครับตายมาแต่เดิมซาสั้นมีสั้นอัลลอฮ์นะชื่อของเรานำหน้าด้วยกับ นำหน้าด้วยกับฟัตฮะอันเป็นลอนะครับรอสองฮูสั้นกอบนวามีสุกูลของเราเป็นฟัตฮะนะครับนุ่มนวลกอลัลลาซีนะครับลัล ลาซีลาสั้นลียาสองนาสั้นกอสองลูยาได้สามแบบสองเสียอินหน่วงนะครับวายิมุกุนะนัลลอฮ์นำชื่อของเรานำหน้าโดยฟัตฮะเป็นลอฮา ฮาสั้นนะครับอยู่ที่ฮาใหญ่อยู่ที่ลำคอส่วนลึกนะครับฟ้า ตัวฟ้า สั้นตียาวสองนะครับ รูสระสองเจกับวาวิดกอมันกุนะในเข้ากันหนองเสียงสองรูวาสั้นวานะฮาเล็กลำคอส่วนกลางวานะนูนูสั้นอัลฮัมซะเกนอัลอย่าเอานะครับอย่าไปเอาอัล อัลนียา สังเกตได้ดีนะครับถ้าหากว่ามีมีมคมหน้าแบบนี้ก็แสดงว่าตรงนี้ก็อนุญาตให้เราอ่านหยุดนะครับถ้ามีมเงยหน้าแสดงว่ามีมนั้นเป็นอิคลาฟนะครับมันมีสองมีมในอัลกุรอานนะครับมีมีมก้มหน้ากับมีมเงยหน้าเราพยายามสังเกตนิดนึง ยา ตรงนี้นะครับเราหยุดด้วยกับฮัมซะฮัมซะอยู่ที่ลำคอส่วนลึกเราก็จะต้องลงไปยา นะครับอย่ายาไม่เอายานี่ลงมาที่ลำคอส่วนลึก ซานะครับพ่นลมนักตัวกาพ่นลมด้วยนะครับนูนกับนักนักตูตูสั้นบูสั้นตูบูมาสองกอสองดูสองมากอลูวาสั้นกอสนะครับตัวกอไปสะกดกับตัวตาตัวตาไปเล่นแต่โคนฟันบนนะครับกอสลาลาสั้นบูสั้นมุลกระตุกลิ้นขึ้นไปอัมเนี่ยไรนี่มีเงยหน้านูนตายเจอกับบาอิคลาฟนะครับเปลี่ยนนูนให้เป็นมีมอัมบียานะครับบีสั้นยายาวห้านะครับ มันวาญิบมุตซินอาสั้น บีสั้นไกบุญญามีสุกุลก่อนนายามิฟระนุ่มนวลนะครับไกรีลีสั้นฮักกตรงนี้เนี่ยสะท้อนหนักเลยนะครับว่าเรากอละอักบัรนะครับเนี่ยมันมีตัชดีดอยู่บนอักษรเสียงสะท้อนนะครับเราก็จะต้องสะท้อนฮักกเนี่ยเราก่อนที่จะสะท้อนเราทิ้งจังหวะไว้นิดนึงฮักกเนี่ยนะ วาสั้นนาสั้นกูสองลูสั้นดูสองกูสองอาสั้นดาสอง นะครับอาซาบัลกระตุกลิ้นขึ้นไปบัลฮาฮาฮาลิกลำคอส่วนกลางฮารีกอตรงนี้นะครับสะท้อนหนักเหมือนกันคนกอละคุบรอนะครับตรงนี้เนี่ยแล้วก็พี่น้องจำไว้นะครับว่าการหยุดของมันอาริลิสุกูลในตัวนะครับอร้อยตัวสุดท้ายเป็นสุกูลเนี่ยแสดงว่าถ้าหากว่าเป็นกัสรอก็จะต้องมียาสุกูลหรือว่ายาตายนี่มากั้นกลางนะครับแล้วก็ให้ตัวหน้ายาตายเนี่ยมาสะกดกับตัวหลังยาตายเลยเนี่ยเห็นไหมตรงนี้หน้ายาตายหรือว่าหน้ายาสุกูลก็คือตัวรอหลังยาสุกูลก็คือตัวกอฟให้ตัวรอมาสะกดกับกอฟเลยแต่ลากให้มันยาวรีเกาะเราจะไปอ่านริกเกาะไม่ได้รีเกาะนะครับนะรีเกาะเนี่ย ซานะครับซายาวสองนะครับลีสั้นกาสั้นบีสั้นมาสองกอตตัวกอฟอยู่ที่โคนลิ้นนะครับกอดดาดาสั้นมัดตัวตาพลมนะครับไอบุญญามีสุกุลก่อนนายาเป็นฟ้านุ่มนวลดียาวสองนะครับดีกุม ตรงนี้มีมตายเจอกับวาวอิฮาชฟวีไอชัตตัวมีมกุมวาสั้นอันหน่วงวายิมกุนะอันนัลลอนำชื่ออะไรนำหน้าโดยฟาราอับดุลลอฮ์ลอฮาฮาซันไลซาบุญญามีสุกุลก่อนนายาเป็นฟ้ากับนุ่มนวลซานะครับพ่นลมบีสั้นวอนตัววอไปลิ้นเตะที่ไรฟันบนนะครับวอนลาลาสองนะครับมิลสระสองเจอกับลามิดากอมิลากุนะในเก้ากันไม่นองเสียงมีสองตัวลากับรอมิลลิลกันตรงลิลลิลอาอาซันอาบีดตรงนี้สะท้อนหนักเช่นเดียวกันนะครับกอลกะลากุบรอศอดะกัลลอฮุอะซีม